สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ เสียงผมก็จะตัดนิดนึงนะครับพอดีแบบนอนแล้วอะครับเราก็จะไม่ได้เกม Free Fire กันนะครับอยู่ที่โหมดหมาป่าเดียวดายกันนะครับกดที่2คู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดอยู่แบบในวิดีโอนะครับตอนนี้พูดแบบอัดตรงนอกจอแบบอัดตอนตัดเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรา เริ่มไปตอนเข้าเกมกันเลยครับ
เราโยนมาเมื่อกี้อะ
พ่อให้กูมาค่ะตังแหม่ตังหนักขนาดนั้นเลยไง
ไม่
โอเค
ดีมอย่าขโมยตังค์
ตอนนี้เปิดมาก็เจอคนเปิดไมค์กันเลยล่อ จะโหดเกินไปอ่ะเปล่า โอ้โหซองควงซองควงด้วยแบบอินเสิร์ต โอ้โหตอนนี้เครื่องผมก็คงกระตุกเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ยิงใครไม่เดินเลย ตัวไปหนึ่งนัด ไม่โดนเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยกูเนี่ย
เพื่อนสู้ๆนะเพื่อน
เดี๋ยวยิงไปครับลงมาปุ๊บยังไงครับโอ้โห โอ้เรียบร้อย อ้าวอย่างนี้ก็โดนซ้ำศพอีกแล้วหาฟู ต้องเจอทีเด็ดครับ
เพื่อนมันทำศพเพื่อนอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราแก้แค้นให้
ขอบคุณครับพี่ที่ช่วยแก้แค้นให้ผมนี่ปั๊บปั๊บแบบประทับใจจริงๆเลยพี่
โอเค อุ้ย สู้ๆนะก็จี ก็จีไว้อยู่แล้วตั้งไอวอล ปาดเลยเม็ดเดียว สวยทำศพมัน
นี่เขาเรียกว่าซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกงกัน เรียบร้อย ไปครับไปดูไฮไลท์กันนี่กันพอดีขี้เกียจตัดครับพอดี
เพื่อนจะเอาปืนอะไรเราออก
ไปดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคน
โดนนะโดนนะ ถูกไหม
โอเคครับตอนนี้เราก็มาจากเกมเมื่อกี้แล้วนะครับโอเคเราจะมาเล่นเกมอีกตากันนะครับ เราจะมาเล่นเกมอีกตากันเลยดูครับว่ามันจะเจอเชิงตึงไหมบอกเลยว่าเจอแน่นอน ตอนนี้ผมก็ขี้เกียจตัดเหมือนเดิมครับพอดีมันดึกแล้วโอเคเราไปดูไฮไลท์กันเลยไปกันเลยอ้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
พอดีฝากช่องเพื่อนผมนะครับ
Starving.
นี่เดี๋ยวผมฝากไว้ตรงแบบ ตรงมุมอะ เนี่ยตรงนี้แหละ โอเคครับสำหรับแค่นี้คลิปนี้ไว้วันนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกัน
Oh man, I should have finished those.
บา ย